สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนก ทองเหลือง B6408411 จะมาสาธิตวิธีการต่อวงจรไฟฟ้ากระแสสลับโดยการเชื่อมสายออสซิลโลสโคปนะคะ นำขดลวดเหนี่ยวนำ 33 มิลลิเฮนรี่ มาต่ออนุกรมกับตัวต้านทาน 820 โอห์ม นำสายจัมป์มาต่อที่จุด A และจุด G นะคะ ต่อขั้วบวกขั้วลบ นำสายจัมป์มาต่อที่จุด A และจุด B นำสายออสซิลโลสโคป CH1 มาต่อกับสาย A กับ G นะคะ CH2 ต่อที่ B กับ C ค่ะ ปรับเครื่องเจเนเรเตอร์ไปที่ 2,000 เฮิรตซ์ 10 V peak to peak ปรับเครื่องออสซิลโลสโคปไปที่ 2 โวลต์ และ Time per net ไปที่ 100 ไมโครเซคชั่น ออฟเซ็ตเท่ากับ 0 โวลต์ค่ะ